สนับสนุนโดย
ใหม่ Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด สมัครสมาชิกนิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์รับฟรีกระติกน้ำออโต้คาร์โทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม แปด แปด ห้า ศูนย์ วันนี้พาย้อนมาดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้พอยอยากให้ดูว่าราคารถเนี่ย ไม่เท่าไหร่ แต่ราคาที่จะเอามาทำเอามาบูรณะเนี่ยท่วม เปิดมาอย่างนี้ต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้นะครับ ก็คือราคาตัวรถเนี่ยประมาณเจ้าของบอกว่าประมาณสัก สองแสนสี่หมื่น สองแสนห้าหมื่น บาท แต่ที่ทำไปเนี่ยหกแสนกว่าบาทเข้าไปแล้ว นะครับแล้วก็เป็นรถที่บางคนอาจจะกลัวเรื่องการซื้อรถมาใช้งานแล้วบอกว่าเฮ้ยหาช่างซ่อมยากแต่ถ้าเราปรับเลยเอาแบบเน้นใช้งานจริงๆเนี่ยมันมีวิธีนะครับ รถที่พามาดูคันนี้ก็คือรถ xj หก ปี เก้าสิบ ซึ่งเขาเรียกว่าซีรีส์สาม หรือบางคนจะเรียกว่าเป็นท้ายกระจัวซึ่งบอกว่าถังน้ำมันมีทั้งสองข้างนะครับบางคนคุ้นบางคนก็อาจจะเรียกว่ารุ่นชาติชายรุ่นพลเอกชาติชายชุนหวันเพราะพลเอกชาติชายชุนหวันใช้ถ้าเปรียบเทียบรุ่นที่ชนกันก็คือซีรีส์เจ็ดหรือเบนซ์ปาวานอ่ะ อ่าเนี่ยคือชนกันเลยนะครับ ที่ผมบอกงี้เพราะอะไร เน้นใช้เน้นเนี้ยบเพราะอย่างรถคันนี้ เครื่องเนี่ยเปลี่ยนมาใช้เป็นเครื่อง Toyota เป็นเครื่อง สอง เจ นะครับถามว่าเอ๊ะทำไมเปลี่ยนมาเป็นเครื่อง J เพราะว่าถ้าเป็นเครื่อง original ของ Jaguar เขาเนี่ยหนึ่ง ซ่อมยาก นะด้วยตัวเครื่องซ่อมยากสองหาช่างซ่อมก็ยาก แล้วทำให้จบทำให้มันสมบูรณ์เนี่ยก็ค่อนข้างยากไปอีก เพราะนั้นเนี่ยพอเราอยากจะเอารถคันนี้ไปใช้งานเราชอบทรงแบบนี้ชอบ character แบบนี้นั่งสบายๆก็เปลี่ยนเครื่องคือการเปลี่ยนเครื่องไม่ใช่เรื่องผิดนะครับเดี๋ยวบางคนจะบอกเฮ้ยเอารถเขาไปข้ามสายพันธุ์เอาไปเปลี่ยนเครื่อง มันก็ไม่ผิด เพราะนั้น เอาเครื่องที่ ดูแลรักษาง่ายเอาเครื่องที่ค่าใช้จ่ายไม่สูงใส่ลงไปแล้วตอบโจทย์กับการใช้งาน ถามก่อน ว่าเอ๊ะบางคนถามก่อนว่าเอ๊ะทำไมต้องเป็นเครื่อง J ลองนึกดีๆเครื่องดัดแปลงในประเทศไทยอ่ะ สมัยผมเนี่ยนะ Volvo เก้าสี่ศูนย์ เก้าหกศูนย์ เขาก็วางเครื่อง J ใช่ไหม เอ่อรถอะไรก็ตามส่วนใหญ่ก็วางเครื่อง J เพราะนั้นเนี่ยช่างบ้านเราก็จะคุ้นเคยกับการดัดแปลงเครื่อง J สองก็คือว่าด้วยกำลัง ซี ซี ของเครื่อง J เนี่ย มันเพียงพอเพราะว่า body รถค่อนข้างใหญ่น้ำหนักรถค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นทำให้การเอาเครื่อง J เข้าไปใส่เนี่ย มันตอบโจทย์ในเรื่องของการขับขี่ในเรื่องของการใช้งาน นะครับ ก็เป็นเหตุผลที่ทำไมเขาถึงต้องเอาเครื่อง J ใส่เข้าไป นะครับในซีรีส์นี้ยังมีรุ่นที่เป็นสองประตูอีกนะเดี๋ยวไว้มีโอกาสจะหามาให้ดูนะครับรุ่นที่เป็นสองประตูก็มีนะ
ทั้งหมดนี้คือรายการรู้เรื่องรถกับพัฒนเดช ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมารู้เรื่องรถกับพัฒนเดชของเรา ปรับมาเป็นวันเสาร์บ่ายโมงโดยประมาณนะครับมาพูดคุยกัน แล้วก็ ใกล้จะถึงวันไหว้ตรุษจีนละ ก็คงจะต้องกล่าวคำแบบจีนๆแต้จิ๋วซะหน่อยว่าซินเจียอยู่อีซินนี้หวดใช้นะครับขอให้ท่านรักษาสุขภาพให้แข็งแรงขอให้ท่านร่ำรวยประกอบกิจการอะไรก็ขอให้สำเร็จผลทุกประการนะครับขับรถเดินทางไปไหนมาไหน ขอให้ราบรื่นไม่มีอุปสรรคปราศจากอุบัติเหตุพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับ วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วครับขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขส่งท้ายปีเก่าแบบจีนต้อนรับปีใหม่แบบจีนและกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ